เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการมอบสายสะพาย Miss Universe 2025 ที่ประเทศไทย เป็นเจ้าภาพได้สร้างความสนใจและการติดตามจากชาวเน็ตได้อย่างมาก ซึ่งเริ่มจากการปะทะคารมระหว่างบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลประธานคณะเจ้าภาพจัดการประกวด Miss Universe ครั้งที่ 74 และฟาติมา บอส Miss Universe เม็กซิโก เริ่มจากการสอบถามของณวัฒน์ในที่ประชุมเกี่ยวกับกรณีที่นางงามบางประเทศ ไม่ให้ความร่วมมือกับทีมคอนเทนต์ของเจ้าภาพในการโปรโมทสปอนเซอร์ ซึ่งได้เน้นย้ำไปที่นางงามเม็กซิโกว่าปฏิเสธที่จะโปรโมทจริงหรือไม่ทำให้ฟาติมาพยายามอธิบาย และเกิดการโต้เถียงที่รุนแรงจนเธอกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่และเดินออกจากห้องประชุม ฟาติมาออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อที่รออยู่หน้าห้อง และเปิดเผยความรู้สึกของเธอว่าสิ่งที่บอสณวัฒน์ทำเป็นการไม่ให้ความเคารพ และไม่ยุติธรรม เพราะเขามีปัญหากับทางองค์กร Miss Universe แต่ฟาติมากลับไม่มีปัญหากับใคร และเธอพยายามทำเต็มที่และใจดีกับคนอื่นๆ ทั้งๆที่ถูกบอสณวัฒน์ต่อว่าและบอกให้เงียบ ซึ่งทำให้เธอรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ควรให้ทั้งโลกเห็นและไม่มีใครที่จะปิดเสียงของเธอได้ วิกตอเรีย เคียร์ เธลวิก Miss Universe 2024 ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ หลังจากที่มีนางงามออกจากห้องระหว่างการมอบสายสะพายว่าเหตุการณ์นี้เกี่ยวกับสิทธิสตรี และเธอเสียใจที่เกิดขึ้นเช่นนี้ ซึ่งไม่ใช่วิธีที่ผู้หญิงคนอื่นจะทิ้งได้ และเธอไม่สามารถยืนอยู่ข้างหลังได้ทำให้เธอต้องรับโทรศัพท์และจากไปจากที่นี่ ฟาติมาก็ได้เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมของเธอและแชร์ภาพนางงาม ผู้เข้าประกวดจากประเทศต่างๆ พร้อมแคปชั่นภาษาอังกฤษว่า This is women empowerment. This is sisterhood. Forever and always Miss Universe ซึ่งแปลเป็นไทยว่า นี่คือพลังของผู้หญิงนี่คือความเป็นพี่น้องตลอดกาลและตลอดไป Miss Universe หลังจากเหตุการณ์นี้องค์กร Miss Universe Mexico ได้ออกแถลงการณ์เพื่อปกป้องนางงามของตน โดยระบุว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับฟาติมาในประเทศไทย เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ และไม่มีผู้หญิงคนใดสมควรถูกดูหมิ่น หรือเหยียดหยาม ในสถานการณ์ใดก็ตาม ซึ่งองค์กร Miss Universe ส่งเสริมคุณค่าของความเคารพศักดิ์ศรี และการเสริมพลังให้กับผู้หญิง พฤติกรรมของบุคคลที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Miss Universe ไม่ได้เป็นตัวแทนขององค์กร Miss Universe ที่เป็นที่รักของเรา และไม่ได้สะท้อนถึงเจตนารมณ์แห่งความสามัคคี และการเคารพ ซึ่งกันและกัน ซึ่งเม็กซิโกยืนเคียงข้างฟาติมาและเชื่อว่าความแข็งแกร่งความสง่างามและเสียงของเธอเป็นตัวแทนของสิ่งที่ดีที่สุดของประเทศเม็กซิโก